และนี่คือเบนซ์สปอร์ตในราคาไม่ถึงล้านครับ
เดี๋ยวนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าไม่ถึงล้านครับคันนี้
ครับ
800,000 ก็ไม่ถึงครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ dcar นะครับบรรยากาศข้างหลังอาจจะเปลี่ยนไปครับ
ครับ
และนี่คือ dcar ลักชูนะครับ dcar ลักชูเป็นสาขา 2 ของพวกเรา
ครับพี่
ต้องคุยก่อนนะครับ เดี๋ยวทุกท่านอาจจะบอกเฮ้ยพวกเราหายไปไหนทำไมบรรยากาศเปลี่ยนไป
อ่า
เรายังมี
อ่า
2 สาขา สาขาแรกนะครับ อยู่ตรงข้ามซอยสวนผัก 57 นะครับ อยู่ในโครงการ
ครับ
The Base 5 ครับและนี่คือสาขา
ครับ
2 ของพวกเราครับ แต่สาขา 2 เนี่ยมันจะอยู่ในหมู่บ้านชีววัน แต่ถ้าท่านจะเข้ามา
ครับ
walk in ไม่ได้ อาจจะต้องโทรนัดกันเข้ามา
โทรนัดกันก่อนครับผม
ใช่ถ้าไม่นัดไม่ให้เข้านะ
<laughs>
มันเข้าไม่ได้เพราะยามก็ไม่ให้เข้า
ใช่ ใช่เขาไม่ให้เข้า
เขาไม่ให้เข้า
บางทีผมมาไม่เอาบัตรมาก็ไม่ได้เข้าเหมือนกัน
ไม่ได้เข้ามาเดาใช่ครับดังนั้นสาขาเนี้ยครับมันชื่อว่าลักชูคำว่าลักชูมันก็คือรถ
ครับ ครับ
high quality พวก BM Benz Ferrari Lamborghini ถามว่ามีไหมยังไม่มี
อืม มีไหม
แต่
ยังไม่มี
BM Benz มีแน่
เตรียมไว้ก่อน
เตรียมไว้ก่อนนะครับแต่มาถึงคันนี้ครับในสมัยอดีตพี่ต้องเล่าให้ฟัง
โอเค
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้ว พี่อยากได้มาก
ครับ
พี่ไปยืนเกาะรั้วโชว์รูม
อืม
Mercedes-Benz Star Fac พี่จำได้
ครับ
ถนนวิภาวดีไปยืนดู ตอนนั้นมันเป็น 4 ประตู ใช้ชื่อรุ่นว่า BlueTEC Hybrid พี่จำได้ในราคา4
บูเทค
ล้าน 1ก็ไปยืนดูแล้วก็ไม่มีปัญญาซื้อนะ
สมัยก่อนนี่หล่อที่สุดแล้วตัวเนี้ย
สุดๆแล้ว พอไม่มีปัญญาซื้อแต่อยากเข้าไปรู้ว่ามันเป็นยังไงอยากเข้าไปขอลองนั่งกูใส่เสื้อเชิ้ตนักศึกษา
แล้วทำยังไง อ่า
กางเกงนักศึกษาไปหาซื้อไทยตามอนุสาวรีย์ <laughs> เรื่องจริงแล้วก็เดินเข้าไปพาแม่ไปด้วยแม่กูเป็นข้าราชการแล้วก็แต่งตัวไปทำงานอยู่แล้วอ่ะกูพาแม่เดินจูงเข้าไปเขาก็บริการดีเนาะก็คิดในใจสักวันนึงแหละถ้ากูมีโอกาสอยากจะมีแบบนี้สักคันหนึ่งนี่แล้ววันนี้มาถึงเห็นไหม
อ่า อ่า มาถึงแล้ว
มาถึงแล้วนี่ดู
วันนี้ไม่สาย
วันนี้ไม่สายที่จะพบกันแต่คันนี้ต้องบอกกันนะไม่ธรรมดาแบบนั้นนะครับรถคันนี้อาจจะเห็นว่าหน้าตาจะเดิมๆแต่บอกเลยว่าคันนี้ซ่อนของนอกไว้ทั้งคันรถคันนี้ครับเป็น
วันนี้ไม่สาย ครับ ยังไงพี่ อืม
E
250 ปี 2010 ครับ
ใช่ครับเป็น E 250ครับคำว่า E คือมันใหญ่กว่า C
ครับ
ไซส์เล็กสุดคือ A ถัดมาเป็น C ถัดมาเป็น E และต่อไปเป็น
เป็นคลาสนั่นเอง อ่า
S S นี่คือใหญ่สุดอันนี้เป็นตัว
ครับผม
E และเป็นตัวคูเป้
ตัว E ใช่ครับ
มันจะใหญ่กว่า C คูปมาถึงเรื่องล้อกันเลยดีกว่าเรื่องแรกเลยเห็นโดดเด่นแบบนี้อันนี้ไม่ใช่ล้อตัวไทยไม่ใช่ล้อบ้านๆเรานะ
ครับ อันนี้ล้อเดิมตรงรุ่นไหมพี่
ล้อตรงรุ่นแต่ไม่ใช่ตัวไทย
อ๋อ
อันนี้เป็นล้อ 19 หน้า
19 ครับ
8 หลัง 9 ถามว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนล้อเพราะเราเปลี่ยนเบรก
ไม่งั้นติด
ถูกต้องครับเบรกที่ได้เห็นอยู่ตัวนี้ทั้งหน้าและหลังนะครับเป็นเบรกของ
ครับ
E63
E63 ในไทยไม่มีนี่
ไม่มี
ไม่มี
E63 จะถามว่าเป็นคืออะไรถ้าณปัจจุบันเป็น C ก็จะเป็น
ครับ
C43 ที่ขายในบ้านเรา
R43
เป็นตัวแรง
ตัวสปอร์ต
ของมัน
ครับ
ถ้าเป็น BM ก็เป็น M Performance ตัวแรงของมันไอตัวนี้มันมี
ครับ
E แต่จะเป็น E63 ซึ่งไม่ได้เข้าในไทยแน่ๆเขาก็เลยเอาเบรกมาใส่เบรกชุดนี้ไม่ต้องแปลงนะขัดน็อตตรงรุ่นเพราะไอตัวนี้มันมีตัวที่เป็น
อืม ไม่เข้าไทย ครับ
E63 มี
ก็คือมันมีตัว High Performance ของมันแต่แค่ไม่เข้าไทยเขาก็เลยเอาเบรกตัวนั้นมาใส่
ของมัน ถูกต้อง ถูกต้องครับถูกต้อง
ประมาณนี้ครับ
เบรกหน้าหลังนะ
ครับ
ครับล้อหลังก็เป็นล้อ 19 เช่นกันแต่ออฟเซ็ตของเขาหรือว่าหน้ากว้างของเขาจะใหญ่ขึ้นยาวขึ้นประมาณนี้
ครับเพราะว่าหลังจะดูกว้างกว่านิดนึง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องและชุดโช้คกับชุดสปริงนี่ก็ไม่ธรรมดาเป็นโช้คของอะไรครับเบส
ครับง่ายๆโช้คโคนี่
โคนี่ใช่ไหม
เขาเรียกว่าโคอะไรพี่
โคนี่
โคนี่นะ
ใช่พี่ว่าโคนี่ว่าถ้าเป็นโคนี่จะออกญี่ปุ่นนะ
ผมก็ไม่เรียกไม่ถูก
มันอ่านว่า KONI ป่ะ
KONI อ่านว่า KONI
ท่านอ่านว่าอะไรครับ ท่านพิมพ์มา โคโยตี้10 ดื่มอ๋อไม่ใช่กูไปติดอะไรซะแล้ว
ไม่ใช่สิ เดี๋ยวเพลงก็มาหรอก
รุ่นนี้เป็นรถ2ประตู2ประตูคำว่าคูเป้ไม่จำเป็นต้องมี2ประตู
ถูกต้องครับ
คูเป้คือรถที่ท้ายลาดแบบนี้ครับ
ใช่
จะมี4ประตูก็ได้หรือ2ประตูก็ได้พอมันเป็น e coupe เนี่ยมันจะเป็นรถ4ที่นั่งแต่ 2ประตูและมันนั่งได้จริงด้วยจริงนะครับ
ครับ ที่พี่องค์พูดนี่คือให้ความรู้เลยเพราะว่าคนไทยจะจำรถคูปเป็นรถ2ประตูเสมอ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
จริงๆมันคือรถท้ายลาด
คือรถท้ายลาดแบบนี้
ใช่แล้ว
เป็น 4ประตูก็ได้มันจะมี
ใช่
GLC ที่เป็นคูเป้ก็มี GLC คูเป้ก็เป็น4ประตูเช่นกัน
อ่า
CLS เนี่ยก็เป็นรถท้ายลาดเรียกว่าคูเป้เหมือนกันแต่เป็น4ประตูนะ CLS นะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันมีทั้ง3ล้อมีทั้ง53ด้วย
อ่า
นะ เอา
พี่ยิ้มอะไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วกูรอมึงพูดบ้างเนี่ยมึงไม่พูดสักคำเลยกูก็
เห็นกำลังไหลอ่ะกำลังไหล
ไม่ไรกูตันแล้วเนี่ยเข้าไปดูทางด้านในกันบ้างครับไปตัวนี้นะครับเป็น
ครับ
E250 Coupe ซึ่งเป็นตัว
ครับพี่
AMG ด้วยคำว่า AMG ก็คือจะมีที่เป็นหลังคาแก้วแต่ถ้าไม่ AMG มันก็จะมีที่เป็นหลังคาเหล็กธรรมดาทั่วไปอันนี้ไม่ใช่แค่หลังคาตรงนี้เปิดได้นะมันเป็นหลังคาแก้วนะครับเป็น panoramic roof ครับสามารถเปิดซันรูฟตรงนี้ก็ได้อ่ะเปิดให้ดูหน่อยครับนี่เปิดแบบนี้
ครับ
นี่ ถ้าท่านถามว่ามันร้อนหรือเปล่าคำตอบของผมคือไม่ร้อนเพราะมันจะมีม่านกั้นข้างในอีกทีหนึ่ง
ม่านทึบแสง
ไอ้ตัวนี้มีอยู่3ตัวด้วยกันคือ1เป็นตัว4ประตูและเป็นตัว e coupe แบบนี้เป็นตัวคูเป้แบบนี้เป็นตัว2ประตูและก็จะมีตัวที่เป็น cabriolet เหมือนกันคนไทยเรียก cabriolet ฝรั่งเรียก cabriolet ถามว่าทำไมถึงต้องเรียกแบบนั้น cabriolet เนี่ยจริงๆอ่ะคนไทยเรียก
ครับ
cabriolet เพราะมันเอาตัว LET ไปอ่านรวบกันมันเลยเรียก
อ่าน รวมกัน
cabriolet แต่จริงๆฝรั่งมันไม่อ่านตัว T มันเลยเป็น cabriolet ข้อเสียของเบนซ์ในตัว cabriolet จะเป็นผ้าแต่ถ้าสมมติเป็น BM จะเป็นหลังคาเหล็กซึ่งคนไทยชอบหลังคาเหล็กมากกว่าที่เป็นตัวเปิดประทุนพอมันเป็นหลังคาผ้าเนี่ยหนึ่งเลยกลัวขโมย2กลัวซีด3มันดูแลรักษายากมันจะเสียงดังน้ำเข้าอะไรก็ว่ากันไป
ครับ ใช่ ที่ผมชอบรถคูปอย่างหนึ่งพี่
ยังไงครับ
ปกติอะรถคูปมา2ประตูอะมันจะเปิดกระจกไม่ได้
ถูกต้อง
แต่ตัวนี้อีตัวนี้เปิดได้
เปิดได้ ใช่ครับอีตัวนี้เปิดกระจกได้นะเนี่ยตรงนี้คือกระจกนะใช่ครับมันสามารถเปิดได้ในส่วน
ใช่ครับอันนี้ผมเปิดออก
e-coupe คันนี้ครับภายในใหม่ มากๆใช้คำว่าใหม่
มากเลยครับเบาะหนังสีดำ
มากๆดูคือผมได้มาแบบนี้เลยนะเจ้าของเก่าเนี่ยถามว่าทำไมเขาถึงเล่นของถึงไม่ว่าจะเป็นล้อตัวนอกเบรกตัวนอกเพราะเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเป็นคนที่ขายอะไหล่แต่งเบนซ์ถ้าคันนี้ท่านอยากจะใส่แปลงเป็นตัว63นะมีของพร้อมใส่เลย
เราไม่ต้องห่วงครับ
ใช่
ลูกค้าแบบนี้รักรถขนาดไหน
โอ้โหสุดๆเนี่ยดูดิ
ดูจากเบาะเนี่ยที่พี่บอกปกติตรงนี้จะแตกหมด
ถูกต้อง
อันนี้ไม่มีแตกเลย
จริงๆเนี่ยตรงนี้มันจะขึ้นเป็นแตกรายงานตรงนี้ต้องเปลี่ยนเนี่ยไม่มี
นะฮะ เป็นลายเป็นเส้นเป็นอะไรอันนี้ไม่มีเลย
เนี่ยดูพวงมาลัยยังไม่เคยลอกเลยดูดิพวงมาลัยเนี่ย
สวยจริงอันนี้ต้องบอก
ใช่รถคันนี้นะครับวิ่งสมเหตุสมผลมากนะวิ่งไม่เยอะเลยนะครับวิ่งมา 140,000อ่ะดูพวงมาลัยดูสภาพรถดิเรื่องของการชนคันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับรถคันนี้ปี
ครับ 140,000 2010ครับพี่
ผ่านมาแล้ว10กว่าปีเรื่องการทำสีเป็นเรื่องปกติแต่เรื่องของการชนไม่มีครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูไปมาถึงในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างครับถ้าหากว่าใครดูรถเป็นมองผ่านกล้องรู้เลย
ครับ ครับพี่ ครับ
เรื่องของการชนไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่าภายใต้ฝากระโปรงเนี่ยเป็นสีด้านดูการเดินตะเข็บนี่การเดินตะเข็บเบนซ์เป็นอย่างนี้นะมันจะไม่เรียบนะเว้ยไปดู
ไม่มีแน่นอนครับ มันจะเป็นริ้วๆเส้นๆครับ
ใช่บางคนก็เรียกเกล็ดปลาบางคนก็เรียกเกล็ดมังกรบางคนก็เรียกปากเกล็ดถ้าตรงนี้เป็นปากเกล็ด ตรงนี้น่าจะเป็นเมืองทองธานี
เมืองทองแต่ตอนเย็นอย่าไปนะฮะ
ติดมาก
รถติด
ได้ถ้าตรงนี้เป็นเมืองทองธานีตรงข้ามนั่นแน่นอน
อะไรอ่ะ
แครอท
แค่อะไร
โอเคแครายแครายโทษทีถ้าตรงนั้นเป็นแครายเลยไปหน่อยนี่เดี๋ยวมองงามวาน
โอ้ย พอผมว่าพอดีกว่าพี่เดี๋ยวมันจะยิ่งไกล
ใช่อีกหน่อยเข้าเกษตรแล้วนะ
เข้ามาเสร็จแล้ว
จะ <laughs> ลงมงเกษตรแล้วรถคันนี้เป็นเครื่องกี่ซีซีครับ
เครื่อง 1,800 ซีซีครับเบนซินเทอร์โบครับผม
เป็นเทอร์โบนะครับต้องย้ำว่ารถนี้เป็นเทอร์โบรถรุ่นหลังๆอ่ะเป็นเทอร์โบหมดแล้วมันจะเป็นเครื่องเล็กแต่ใช้เทอร์โบถามว่าทำไมมันเป็นกฎของการรักโลกครับการใช้เทอร์โบคือหมายความว่ารถจะปล่อยไอเสียน้อยกว่าในรอบต่ำแต่ว่าจะมีระบบอัดอากาศคือเทอร์โบเข้ามาทำให้รถไปได้เร็วขึ้นรถสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นเครื่องใหญ่ถูกไหม 5,000 ซีซี
ครับ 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 เทอร์โบ เรียวเลย
6,300 ซีซีอะไรก็ว่าไปนะครับแต่พอมันไซส์เล็กลงก็จะเติมเทอร์โบเข้าไปเท่านั้นเองก็เป็นการขับสนุกมากเอาจริงคันนี้ผมขับแล้วผมชอบมาก feeling แบบดีอะ
ใช่ครับ ชอบ ภายในก็ใหม่สวยข้างนอกก็หรูแบบไม่รู้จะติอะไรคันนี้
ถูก เอาจริงมาผ่อนหมื่นกว่าบาทด้วย
ใช่ครับ
ผ่อนหมื่นกว่าบาทขับเบนซ์รอคันนี้ไม่รู้จะติอะไรจริงๆนะเอาจริงๆนะคันนี้พี่ซื้อมาแพงกว่าชาวบ้านถ้าบอกราคาไปราคาซื้อเข้าพี่ซื้อแพงกว่าชาวบ้านแน่นอนแล้วก็ตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วกันมันแพงเกินไปจะกลับบ้านแล้วก็ยืนอย่างเงี้ยมันหนีไม่ออกอะจะกลับไม่กลับจะกลับไม่กลับอะตัดสินใจซื้อมาที่ซื้อรถคันนี้ด้วยความที่ไม่ใช่ซื้อเพราะว่าราคาแล้วซื้อเพราะหนึ่งคือเจ้าของรถดูแลรถดี
ครับ อืม ครับ อืม
มากๆตอนผมซื้ออะผ้ามีอยู่ทุกจุดเลยนะในห้องเครื่องจะมีซ่อนผ้าไว้ตรงนี้อันหนึ่งเอาไว้เช็ดโอ้โหทุกจุดมีให้ครบอะเนี่ยดูอันนี้นี่เนี่ยดูท่อเนี้ยจริงๆท่อเนี้ยส่วนใหญ่จะโทรมจะแบบไม่ไหวแล้วอะดูดิเนี่ยดูเห็นไหมฮะเนี่ยฝาครอบเครื่องคือแบบเป๊ะหมด
อืม เตือนแบบ ใช่ สภาพดีมาก ตัวหนังสือยังชัดอยู่ทุกแบบ
แล้วเจ้าของรถนะอะไรเสียเปลี่ยนหมดรถนี้นะครับเล่าแบบนี้เลยตอนซื้อมาประมาณ6ชั่วโมงขับกลับมา6ชั่วโมงคอมแอร์มีปัญหาเจ้าของเก่าสปิริตเยี่ยมมากน้องเดี๋ยวพี่ส่ง location อู่นี้ให้นะพี่เบิกของไว้รอน้องมาแล้วน้องเข้าไปซ่อมเลยซึ่งหมายความว่าคอมแอร์ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งเบิกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เจ้าของรถสปิริตดีจริงๆการซื้อขายก็จบกันไปโอ้ยน้องก็แล้วแต่คนนี้ไม่ครับเจ้าของรถน่ารักมากซึ่งนั่นหมายความว่าเขาสปิริตสูง
ครับ
แล้วเขามีตังค์ไง
อืม
เขาก็ทำได้หมดอ่ะ
เขาไม่ ให้เสียเขาด้วย
เขาไม่เสียคนมีตังค์อ่ะ
เขารักรถขนาดนี้เปลี่ยนเลย
ก็ซื้อไปแล้วอ่ะ
อืม
ยังเบิกอะไรอ่ะไปรอไปที่อู่เพื่อให้เราอ่ะเข้าไปใส่ฟรีด้วยนะน่ารักมากนะครับซึ่งนั่นหมายความว่ารถคันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับดูแลรักษาถึงพอเข้าไปอู่เสร็จผมก็ถามพี่รถคันนี้เป็นไงบ้างเขาบอกว่ารถคันนี้ไม่มีอะไรเลยเพราะเขาเป็นคน
ครับ ครับ
service มาตั้งแต่พี่คนนี้ได้รถมา
อืม
ที่นี่ก็ service มาตลอดเลยครับเดี๋ยวเราไปดูท้ายรถกันบ้างไหมท้ายรถใหญ่มากมาถึงท้ายรถกันบ้างครับ
ครับพี่
กว้างมากพอมันเป็น E เนี่ยนะครับเท่าที่ประเมินนะใส่กระเป๋าเดินทางใหญ่ๆ2ใบได้ถุงก๊อฟได้ถ้าสมมติว่าวันไหนไปแล้วเฮ้ยรู้สึกว่าเมากลับบ้านไม่ได้
ยังไง
เอาเพื่อนยัดไว้นี่เอาเพื่อนยัดไว้นี่คนหนึ่งได้สบายเลย
แต่พอเป็นเบนซ์เนี่ยเวลาคนจะอธิบายว่ากว้างไงก็ถุงกอล์ฟนี่นะ
ไม่ได้
อย่างถ้าเป็นผมก็ต้องถุงเท้า
ถุงเท้า
ใส่ได้กี่โหลอะไรเงี้ยถุงกอล์ฟไม่ชินไม่เคยตี
จะว่าเป็นถุงยางก็กลัวคนดูหาว่าทะลึ่ง
ถ้าเรื่องไว้ไม่ทันแล้วไปแล้วเมื่อกี้พี่พูดไปแล้ว
ไม่ได้ ไม่ทันเหรอ แล้วพอรีวิวรถให้มันเป็น luxury เนี่ยพวกเรานะครับใครดู dcar มาเนี่ยก็จะเฮ้ยทำไมพวกมึงดู
ครับ
soft จังวะจริงๆมันมีอีกวิธีที่เราไม่ soft ก็ได้นะครับแต่พอมันเป็นรถแบรนด์อย่างเงี้ยพอเราใช้อีกแบรนด์นึงที่เรียกว่า
ครับ
dcar Luxu เนี่ย
ครับ
มันจะดู soft ไปหมดจะดูพูดเบาๆเก่งๆแล้วแบบใช่
ใช่ เก่งๆนิดนึงครับ พยายามปรับลุคอยู่
พยายามปรับอยู่ครับแต่ก็จะมีซ่อนความตลกสนุกสนานเฮฮาทุกอย่างเปลี่ยนไปครับแน่นอนครับว่า
ครับ พี่
เราเองก็จะต้องอัปเดตการขายของเราเพิ่มขึ้นไม่ใช่ว่าเราจะขายรถญี่ปุ่นอย่างเดียวไม่ใช่ว่าเราจะขายรถซิ่งอย่างเดียวเราเองก็จะมีการปรับเปลี่ยนครับมาขายรถยุโรปมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของการ
ครับ ครับพี่
warranty หรือว่าการดูแลของพวกเราการบริการของเราเราไม่เคยทิ้งอยู่แล้วที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับทุกท่านอาจจะเรียกว่ารถแต่พวกเราไม่เรียกว่ารถครับเราเรียกมันว่า
ครับ คุณภาพ
และคุณภาพที่จอดอยู่ข้างหลังผมนี่นะครับที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้แหละไปดูเองแล้วกัน8-9
ครับ
แสนนะว่าถ้าอยากไปซื้อที่อื่นก็ไปซื้อแต่ไม่เป็นไรละ
ซื้อเราดิ
ซื้อเราเท่าไหร่ล่ะ
739,000 เท่านั้นครับ
ขออีกทีขออีกทีไป
739,000 บาทครับเครดิตดีจัดได้เต็มครับผม
นี่ถ้าหากว่าท่านเครดิตดีจัดได้เต็ม 700,000 กว่านี่ผ่อนเดือน
ครับ
15,000 นะ
ถ้าเป็น5 ปีตอนนี้ประมาณ 16,000 กว่า 17,000 ประมาณนี้
โอ้สบาย
ครับผม
สบายเลยครับ 15,000 ได้ขับรถเบนซ์แล้วสบายมากต้องรอชาร์จแบตปะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ต้องไปต่อคิวชาร์จกับเขาปะ
ไม่ต้อง
ต้องไปรอแบตเสื่อมปะล่ะ
ไม่ต้องอ่ะ
ไม่ต้องเลยนะ
ครับ
ขับเข้าทองหล่อไปไงขับเข้าทองหล่อเอา
ก็รถติดเนี่ยก็รถติดเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่มีแบบ act ไม่มี act
อ๋อไม่มีอย่างงี้ไม่มี
ไม่ act หน่อยเหรอ
ไม่แอคละ
ขับเข้าทองหล่อไปไงขับเข้าทองหล่อเอา
ก็รถติดเนี่ยก็รถติดเนี่ย
ขับเข้าห้างยามก้มอย่างเงี้ยสวัสดีครับ
ต้อนรับเหรอ
ต้อนรับดิ
อ๋อ
ต้อนรับเลยก้มอย่างนี้เลยสวัสดีครับขับรถชาร์จแบตเข้าไปเป็นไง
ครับ ไม่พูดดีกว่า
โบกเลย
บอก
ปั๊บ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 ออกเลยที่ชาร์จอยู่นู่นน้องเอ้ยที่ชาร์จอยู่นู่น
ครับ
คันนี้ไม่ต้องชาร์จแบตนะครับเข้าสังคมได้ภาพลักษณ์ดีเอาจริงๆนะอันนี้เราต้องคุยตรงๆนะครับไม่ใช่ว่าเราจะซื้อรถเพื่อขับอย่างเดียวบางทีมันเกี่ยวกับภาพลักษณ์ด้วยบางทีมันก็ต้องใช้เข้าสังคมด้วยอันนี้ก็สำคัญเนาะถ้าหากว่าท่านมีโจทย์เดียวกับเราครับรถนี้ราคาเพียง
ครับพี่ ครับ ครับ 739,000 บาทครับ
นี่ครับซื้อรถกับเบสครับโทรเลยฮะ
09 ครับ 6868 6668 เบสครับ
ใช่ครับรถดีๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับถ้าหากว่ารถตรงนี้เป็นความฝันของคุณอย่าปล่อยให้ความฝันของคุณหลุดลอยไปอีกเลยเพียงแค่คำว่าตัดสินใจช้านะครับงั้นต้องไวครับโทรหาพวกเรานะครับสวัสดีครับ